สนใจจดโดเมนเช่าโฮสติ้งแนะนำ Host Atom ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงว่าทำไมผมถึงมักจะแนะนำทุกคนเสมอเลยว่าถ้าใครอยากจะมาเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมนะครับก็ให้ไปเรียน HTML CSS แล้วก็ JavaScript ก่อนนะครับแล้วก็จะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมพี่ถึงแนะนำอย่างนั้นทำไมผมถึงแนะนำอย่างนั้นนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดทุกคนมีภาษาในใจอยู่แล้วนะครับหรือว่าทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากใช้ภาษาไหนเอออย่างเช่นทุกคนรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากใช้ Python นะครับอยากใช้ Java C อะไรพวกนี้นะมันก็ไม่ได้ผิดนะนะครับผมแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะเริ่มจากอะไรดีผมก็เลยอยากแนะนำให้เริ่มจากสามภาษานี้ก่อนนะครับก็คือ HTML CSS แล้วก็ JavaScript นะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมเออนะครับข้อแรกนะฮะเหตุผลข้อแรกก็คือมันเริ่มต้นได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เหตุผลข้อที่สองก็คือทุกคนเนี่ยสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นภาพทันทีเวลาทุกคนเขียนโค้ดนะครับอ่ะก็อันดับแรกนะครับผมก็ตรงนี้เผื่อใครเป็นมือใหม่เลยนะครับผมสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยก็คือทุกคนเนี่ยแค่ไปดาวน์โหลด วี เอส Code มานะครับอ่ะก็พิมพ์มาใน Google ว่า วี เอส Code นะฮะแล้วก็มาดาวน์โหลดนะครับผมอ่ะเข้ามาที่เว็บไซต์นะฮะมาคลิกดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็ติดตั้งนะครับกด next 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 ง่ายๆเลยนะครับติดตั้งเสร็จปุ๊บทุกคนเปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับอ่ะถ้าทุกคนเปิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะฮะทีนี้ส่วนต่อไปนะครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนทำเลยก็คือมาที่ icon extensions ตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็ให้ทุกคนมาติดตั้ง extension ตัวนี้นะฮะก็คือ Five Server นะครับอ่านี่นะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะนี่นะฮะ Live Server Five Server นะผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเออก็มาติดตั้งนะครับกด install ไปนะครับโอเคหลังจากทุกคนเนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ให้ทุกคนนะครับไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับอ่าตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ลากโฟลเดอร์เนี่ยเข้ามาใน วี เอส Code เสร็จปุ๊บทุกคนก็สามารถสร้างไฟล์ขึ้นมาได้เลยเนี่ยอย่างเช่นผมสร้างขึ้นมานะครับเป็น index dot html script dot js style dot css นะครับหลังจากทุกคนสร้างขึ้นมาเสร็จเนี่ยทุกคนก็สามารถเริ่มเขียนโค้ดได้เลยนะครับอ่าทีนี้เนี่ยผมมายกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่าสมมุติทุกคนสร้างไฟล์ index dot html เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมทุกคนสามารถพิมพ์นะฮะเครื่องหมายตกใจแล้วก็กดแท็บมันก็จะเป็นการสร้างโครงสร้างขึ้นมานะครับผมแต่นี้ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานผมแนะนำให้ไปเรียนรู้พื้นฐานก่อนในช่องผมมีสอนอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้ผมพามาดูนะครับอ่าที่ผมบอกว่าเวลาเราเริ่มจาก HTML CSS JavaScript เนี่ยคือมันเห็นภาพแล้วก็มันเริ่มต้นได้ง่ายใช่ไหมอ่ะทุกคนมาคลิกขวาที่ไฟล์ HTML แล้วก็เลือกเป็น Open with File Server นะครับอ่ะเปิดขึ้นมาเห็นไหมนะครับนี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยสมมุติว่าเวลาผมต้องการที่จะเขียนโค้ดอะไรเงี้ยอ่ะสมมุติผมเพิ่มข้อความไปนะครับอ่า this is Content กด save ไปเห็นไหมนะครับ ทุกคนเห็นภาพทันที หรือว่าทุกคนอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลัง อ่าผมเข้าถึงแท็บ body นะครับกำหนด background color เป็นสีแดง เห็นไหมนะครับ เห็นภาพทันทีนะฮะ เออ หรือจะเขียน JavaScript อ่ะนะครับ อ่ะอันนี้ผม console log JavaScript ก็มาดูที่ console นะฮะ เห็นไหมก็จะมีข้อความที่ console ออกมานะครับ เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมนะครับ เลยชอบนะฮะในการเขียนเว็บนี่แหละ เออ เขียน HTML CSS JavaScript และผมก็ทำมันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ แล้วพอมีคนมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำว่าเออผมอยากจะมาเขียนโปรแกรมเริ่มเขียนโค้ดเนี่ยเออนะครับ ผมควรเริ่มจากภาษาไหนดีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าทุกคนจะเริ่มจากภาษาไหนมันก็ไม่ได้ผิดนะครับผมเออ เดี๋ยวมีบางคนมาดูวิดีโอเนี่ยแล้วบอกทำไมไม่แนะนำภาษาอื่นบ้างอะไรเงี้ยคือก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันไม่ได้ผิดนะฮะว่าทุกคนจะเริ่มจากภาษาไหนก่อน จะ Python C Java หรือภาษาอื่นๆ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่การเริ่มด้วย HTML CSS JavaScript เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทุกคนสามารถเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเริ่มต้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาทุกคนเขียนโค้ดเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเห็นผลลัพธ์มันได้ทันทีนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่นี่แหละ มาพูดถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงแนะนำทุกคนเสมอว่าเริ่มจาก HTML CSS JavaScript นะครับ มีหลายคนสงสัยก็ทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนี่แหละให้ทุกคนรู้ว่าทำไมนะฮะก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันเริ่มต้นได้ง่าย แล้วก็เรียนรู้ง่ายนะครับ สามารถที่จะเขียนโค้ดได้เลยเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีนั่นเองนะครับผมโอเค หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ